อยากจะยื่นเรื่องขอเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดู แต่ไม่มีเงินจ้างทนายทำยังไงดี รู้ไว้ใช่ว่าใน ห้า นาทีกับเกร็ดสาระดีๆที่ผู้หญิงควรรู้ มนุษย์แม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งหลายที่กำลังประสบปัญหาว่าฝ่ายพ่อไม่ยอมช่วยส่งเสียเลี้ยงดูลูกเลย แถมลูกก็ยังเล็ก ตัวเองก็ทำงานไม่ได้ รายได้ก็ไม่มีชีวิตความเป็นอยู่ลำบากเหลือเกิน เงินจะซื้อนมให้ลูกก็ไม่มี อาศัยนมข้นหวานแทนนมผงชงให้ลูกกินไปก่อนในแต่ละวัน นี่แหละค่ะ ความทุกข์โดยเฉพาะของมนุษย์แม่ที่ได้รับต่างหาก จะทำยังไงดีที่จะให้ผู้เป็นพ่อเนี่ยช่วยมาแบ่งเบารับภาระค่าเลี้ยงดู หรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆของลูกบ้าง อยากจะไปฟ้องร้องต่อศาลแต่ตัวเองก็ไม่มีเงินที่จะจ้างทนายทำยังไงดีล่ะทีนี้จะมีช่องทางไหนบ้างไหมนะ นี่อาจจะเป็นคำถามในใจของคุณแม่หลายๆคน ฟังทางนี้ค่ะ คุณแม่คะช่องทางนี้เลยค่ะสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย หรือเรียกย่อๆว่า สคช ซึ่งแม่ๆทั้งหลายสามารถที่จะไปยื่นเรื่องที่นี่ได้เลยนะคะสำนักงานอัยการจังหวัดแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวค่ะ ไปยื่นคำร้องขอเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดู เพราะที่นี่จะมีอัยการที่ทำคดีเกี่ยวกับเรื่องเด็กและครอบครัวด้วยนะคะ ก็จะสามารถให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับบรรดาคุณแม่ๆได้ โดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับเด็กและครอบครัว ก็จะมีการคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นที่ตั้งค่ะ และที่สำคัญนะคะ คุณแม่ๆทั้งหลายก็สบายใจได้ เพราะที่นี่จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อยากได้คำปรึกษาอยากได้คำแนะนำหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายครอบครัว ก็ซักถามได้เช่นเดียวกันค่ะ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้หรืออาจจะมีข้อสงสัยว่า ถ้าเราไม่อยากให้พ่อจดทะเบียนรับรองบุตรแต่อยากให้ส่งเสียเลี้ยงดูอย่างเดียวได้ไหม หรือถ้าเราอยากจะให้เขาทำทั้งสองอย่างเลย ก็คือจดทะเบียนรับรองบุตร และก็ส่งเสียเลี้ยงดูด้วย ส่วนอำนาจในการปกครองบุตรก็อยู่ที่เราสามารถทำได้ไหมภายใต้เงื่อนไขแบบนี้ ก็ไปยื่นเรื่องที่นี่ รับรองว่ามีคำตอบให้กับทุกข้อสงสัยที่เกี่ยวกับกฎหมายครอบครัวจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะคะ สคช สำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย สำนักงานยุติธรรมจังหวัด ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นี่อาจจะเป็นช่องทางที่จะช่วยบรรเทาทุกข์ทางใจให้กับบรรดาคุณแม่ได้ไม่น้อยเลย